ขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับบริการเติมเกมราคาถูกนะคะ ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน ทางบริษัทนะคะ มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ บอกเลยนะคะว่าเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ ยังไงนะคะ สามารถนะคะกดนะที่ contact ด้านล่างได้เลยนะคะ ตรง description นะ สามารถทักไปนะคะ เพื่อเติมได้เลยค่ะทุกคน ยังไงฝากด้วยนะ และอีกหนึ่งร้านนะคะเป็น ID น้องเพชรเนาะสำหรับใครนะคะ ที่สนใจเนาะมีหลายเกมมากๆเลยนะคะ ของ CookieRunKingdom และ Tower นะคะ ก็มีเช่นกันสามารถเข้าไปดูนะคะและก็เลือกได้เลยร้านตุ้มตามช็อปนะคะ ทุกคนก็สามารถคลิกตรง description ทักไปที่เพจก็ได้เช่นกัน หรือจะเติมในเว็บก็ได้บอกเลยนะคะว่าเติมปุ๊บได้รหัสปั๊บมีตั้งแต่ราคา ID ตั้งแต่ 10 บาทเป็นต้นไปเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเลือกชมกันดูได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าซื้อง่ายนะคะ ใช้งานง่ายเนาะเผื่อใครนะคะที่หา ID ลองเล่นอยู่นะคะ บอกเลยนะคะว่าต้องมีแล้วนะ ไปซื้อกันได้เลยค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟ 8bahtz กับชั้นที่ 20 นั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าชั้นที่ 20 เนี่ยแอบยากนิดนึงเนาะเพราะว่าทุกคนเห็นไหมว่าเซฟเนี่ยค่ะ เล่นทีมเดิมซ้ำๆเนี่ยมันตายตลอดเลยเนาะสาเหตุที่เราใช้ทีมนี้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยแนะนำ3ตัวแรกก็คือเราจะต้องแช่ freeze นะคะ กับพยายามค่ะโจมตีให้ไวแล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือน้องเนี่ยมีโล่พลังชีวิตตรงนี้นะคะ ทุกคน ทุกตัวนะคะ ถ้าเป็นไม่ได้เซฟจะใช้ cool time หมดเลยนะคะ ตัวของ น้องนะคะลินเจอร์นะคะ ก็คือเหมือนกับช่วยเพิ่มในส่วนของ damage ให้นั่นเองค่ะ นะคะ การที่เราใช้ในส่วนของน้องปะการังเนี่ยมันก็จะช่วยเสริมในส่วนของความเร็วโจมตีนะคะ แล้วก็โล่พลังชีวิตตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะแนะนำทุกคนว่า ถ้าสมมติมันเล่นแล้วก็คือมันตายไวใช่ไหม อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเราพยายามกด skill อะค่ะ แต่ละตัวเนี่ยให้มันหน่วงหน่วง skill นิดนึง คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเหมือนเซฟจะพยายามเอา auto ออกนะคะ ในบางครั้งเนาะให้ทุกคนลองเล่นดูก่อนนะคะเซฟก็พยายามใช้ทุกตัวเลยนะคะ ยกเว้นตัวของราชินีน้ำแข็ง ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเล่นไปแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมันแบบมีตัวตายให้เริ่มใหม่เลยนะคะ ในส่วนของ phase แรกๆเนาะเพราะ phase หลังๆเนี่ย มันจะแอบเล่นยาก เพราะฉะนั้นแล้วแรกๆอะค่ะ แนะนำว่าให้เหลือคุกกี้ให้ได้เยอะที่สุดนะคะ บอสมีเลือด2หลอดนะทุกคน อันนี้เซฟต้องบอกทุกคนก่อนนะคะ เพราะว่าพอเลือดหลอดแรกเนี่ยเฮ้ยมันจบแล้ว เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจบเกมแล้ว ที่จริงแล้วคือมันยังมีอีกหลอดนึงนะคะ นะคะ พยายามให้ skill เนี่ยมันหมุนไปนะคะ เรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติเราเว้นช่องว่างนะคะ ให้กับ monster เมื่อไหร่เนาะนะคะ มันจะตีเราเนี่ยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ พอเราแบบเว้นช่วง loop skill อะค่ะ แล้วมันขาดช่วงไปในการที่แช่แข็งอะค่ะ มันก็จะโจมตีเราแบบว่าตายเลย แอบยากนะคะ ก็ลองใช้ทีมเดิมๆดู อันนี้คืออาจจะแบบมีเห็นไกด์มาบ้างบางส่วนเนาะ ก็คือเหมือนกับเขาจะใช้ทีมนี้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เซฟก็ลอง test เราด้วยว่าถ้าลองใช้เป็นทีมอื่นเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือตัวของน้องปะการังเนี่ยตอบโจทย์ในส่วนของเรื่องโล่พลังชีวิต แล้วก็ cool time อะค่ะ ค่อนข้างไว แล้วก็ยังแถมยังได้ในส่วนของความเร็วโจมตีตรงนี้อีกนะคะ ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคเลย เห็นไหมทุกคนนะคะ การหมุน skill ของแต่ละตัวเนี่ยจะต้องแบบว่าห่างๆกันนิดหนึ่งนะคะ ให้มันแบบเซฟพยายามใช้ทุกตัวเลย แล้วก็พอมันหายแข็งสักแป๊บหนึ่งแล้วเซฟค่อยใช้ตัวของน้องซอเบนะคะ ถ้าแบบนี้มันจะพอหมุน skill ได้ทันนะทุกคนเห็นไหมความหวังอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ ต้องใช้ให้มันติดต่อกันเลยนะทุกคน เพราะว่าถ้าแบบเว้นช่องว่างค่ะ มันจะ summon ลูกน้องออกมา แล้วก็ทีมของเราเนี่ยจะไม่สามารถ kill ลูกน้องได้นะคะ นี่ปุ๊บพยายามแช่แข็งเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้อย่าให้ขาดช่วงทุกคน ต้องไปต่อ ต้องไปต่อนะคะ อย่าให้เว้นว่าง ถ้าเกิดเมื่อกี้เรากลับมาใช้ skill ไม่ทันนะทุกคน มันจะมีปัญหาก็คือ summon ลูกน้องใน phase เมื่อกี้เลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ก็คือ จะเห็นว่าตัวของเราเนี่ยตายไปเลย3ตัวนะคะ ก็ มันค่อนข้างที่จะ fix ตายอยู่แล้วทุกคนก็อยู่ที่ว่าจะตายมากตายน้อยนะคะ แล้วก็2ตัวแรกจะต้องหมุน skill กลับมาให้ทัน เพราะถ้าไม่ทันนะคะ มีปัญหาก็คือ summon ลูกน้องออกมาอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้นะคะท็อปปิ้งที่ใช้งานแล้วก็ในส่วนของบิสกิต ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะเน้นในส่วนของที่เป็น cool time นะคะ ส่วนออฟลองลดความเสียหายเนี่ยของเซฟเนี่ยนะคะ มีปัญหาคือน้องแอบตายก่อนในบางครั้งก็จะใส่ออฟลองลดความเสียหายที่บิสกิตนะคะ ให้กับตัวของน้องน้ำตาลหิมะของเรา ส่วนซอเบค่ะเซฟจะพยายามอัด cool time ไปเลยนะคะ เท่าที่จะทำได้ค่ะ ราชินีน้ำแข็งค่ะ เป็น cool time เช่นกันนะคะ เพราะว่า cool time cooldown skill อะค่ะ ค่อนข้างหมุนกลับมาค่อนข้างช้า เซฟก็เลยจะเพิ่มในส่วนของ cool time เยอะๆไปนะคะ จะได้หมุนกลับมาไวๆ โอเคค่ะนะคะ แต่ละตัวเนาะก็ทุกคนนะคะให้ลองเล่นดูก่อนว่าเราจบบอส phase แรกเนี่ยค่ะ ไวหรือช้านะคะ แล้วตายหรือเปล่า ถ้าเกิด phase แรกโอเคเราผ่านแล้วรอบแรกก็คือไม่ตาย รอบที่2เราก็ค่อยมาลุ้นดวงกับตัวของแต่ละตัวค่ะ ว่าเราจะใช้ skill หมุนวนกลับมาเนี่ยได้ทันกันหรือเปล่านะคะ ชั้นนี้นะคะแอบ fix นิดนึงในการที่จะใช้ในส่วนของตัวแช่แข็งนะคะ อันนี้นะคะเซฟก็แอบใส่ในส่วนของความเร็วโจมตีมาบ้างเนาะแล้วก็เน้นเป็น cool time เช่นกันค่ะ ตรงนี้ก็นะคะก็เพื่อให้มันแบบจะได้อะไรนะ ตรงที่เป็นปากกาทุกคนมันจะได้แบบจดไวๆแล้ว stack มันจะได้ครบ7นะคะ แล้วก็ cool time จะได้หมุนไวๆทันพวกแบบซอเบใช้ skill พอดี damage เนี่ยมันจะได้แรงขึ้นไปอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวลินเซอร์ใช้ skill แล้วก็ตามด้วยตัว damage ใช้ skill เนี่ยมันจะทำให้ damage ที่โดนอ่ะมันแรงขึ้นนะคะ ก็เลยพยายามทำให้มันหมุนเนี่ยพอๆกันนะคะ ทุกคนในส่วนของ cool time skill แล้วก็ตัวของน้องปะการังก็จะเป็น cool time ยาวเลยนะคะ เพราะว่า เราต้องการให้น้องเนี่ยกางโล่พลังชีวิตให้กับ มอนไม่ใช่มอนสิคุกกี้ทุกตัวนะคะ เพื่อให้จะได้แบบว่าโดน damage ได้เบาลงนะคะ หรือแบบยังพอมีเลือดจากโล่พลังชีวิตอยู่บ้างประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครดูช็อตไหนไม่ทันนะคะ กด pause ดูได้เลย แล้วก็อยากบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งท้อนะทุกคนก็คือทยอยลงกันเรื่อยๆ ใช้ทีมเดิมซ้ำๆเดี๋ยวเราจะเริ่มจับ timing นะคะของตัวชั้นนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ใน part ถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย